ต้องขอโทษนะคะ เดี๋ยวฉันจะไปตักเตือนพวกเขาให้หนักๆเลยค่ะ
ไม่ไม่เป็นไรหรอกครับ ว่าแต่ทำไมถึงต้องเลี้ยงเสือไว้ล่ะครับ
มันมีอะไรหลายอย่างนะคะ เด็กคนนั้นไม่มีที่ให้อยู่นะคะ
ไม่สิ แล้วถ้าเป็นสวนสัตว์ล่ะครับ
เออคือว่าที่จริงแล้วมันเป็นเรื่องน่าอายอยู่นะคะ มันคลาดกับพ่อแม่ นากิก็เลยเก็บมาจากแอฟริกา ทามาก็เลยถูกเลี้ยงเหมือนแมวอย่างที่เห็นล่ะค่ะ ถ้าจะกินเนื้อก็ต้องกินเนื้อมัตสึสกะ ปลาก็ต้องโอโทโร่ แถมยังต้องนวดสัปดาห์ละสามครั้ง จนติดนิสัยเรื่องมากยิ่งกว่ามนุษย์ซะอีก เสียสัญชาตญาณจนเอาไปปล่อยสวนสัตว์ไม่ได้เลยล่ะค่ะ
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
แต่ว่าเจ้านี่น่ะไม่มีทางทำร้ายนากิเด็ดขาดเลย ถ้าเพื่อนนากิแล้วคงสู้สุดใจเลยล่ะค่ะ
เอ๊ะ
คงจะเข้าใจตรงจุดนั้นแล้วสินะคะว่า ถ้าตัวเองนั้นไม่ได้พบกับคุณนากิแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
ถ้าหากว่าเราไม่เจอกับคุณหนูแล้วก็ งั้นเหรอ แกงก็เหมือนกับฉันสินะ
อย่าเอาฉันไปเหมารวมกับมนุษย์พ่ายชีวิตอย่างแกสิฟะ เจ้าบ้า
เฮ้
ให้ตายสิ หน้าตาเป็นสาบคนจนชะมัด ตัวยานสำรวจดาวอังคารร่างไปตายซะเถอะ เบอร์เอ้ย จริงสิ แล้วเรื่องที่ฉันพูดได้ จะไปปาโป้งบอกพวกคนโนเชียวล่ะ
งะงั้นเหรอ สัตว์เลี้ยงของคนมีตังนี่พูดได้ด้วยแฮะเฮ้เฮ้เฮ้
ทามะนั้นถูกเลี้ยงดูด้วยความรักตั้งแต่เด็ก จนในที่สุดก็สามารถเรียนรู้ภาษาของมนุษย์ได้สำเร็จ แต่ว่าความจริงนี้ไม่มีใครรู้ได้นอกเหนือจากฮายาเตะ